สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องอดิศรนะฮะแอดศรไลฟ์สไตล์นะครับ ก็เป็นช่องเดิมนั่นแหละเปลี่ยนชื่อนะครับนะตอนนี้มี สองช่องที่อัปเดตอยู่ก็มี ช่องหลักก็คืออดิศรแฟมิลี่นะช่องสำรองก็คือแอดศร livestream นะครับนะก็มีสองช่อง ส่วนช่องอื่นก็ตอนนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตแล้ว วันนี้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ผักที่ปลูกไว้นะครับ ฝั่งที่เป็นถั่วฝักยาวตอนนี้ หลายคนน่าจะพอสังเกตเห็นแล้วถั่วฝักยาวงอกแล้วนะครับ แม่ยายแอดอดิศรบอกว่าปีใหม่จะมากินถั่วฝักยาวนะครับนะตอนนี้ถั่วงอกแล้วนะครับ ดูนี่ อีกไม่กี่วันนะอีกไม่กี่ สัปดาห์นะครับ ทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่นะ นี่เห็นไหมนี่ ถั่วฝักยาว นี่ หนึ่งสองนี่ เขากำลังงอกดีเลย แล้วก็มันจะมีซ่อนๆอยู่ตามมุมด้วยนะทุกคนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นนะ มันจะมีแบบว่าเขาจะแทรกอยู่ตาม ตามใบก็มีครับ ตามกิ่งตามกิ่งนี่นี่ฝั่งนี้ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่นะ ผมต้องได้ปีนดู นี่นี่เขาอยู่ฝั่งข้างในครับ ทุกคนเห็นไหม สองอีกสองอันสี่ห้าหก นี่เออนี่ไม่ใช่ แล้วก็ หกอันแล้วใช่ไหม หกอันแล้วเฮ้ยตัวนี้เขาหย่อนลงมาทุกคน เดี๋ยวต้องได้เอาเอาขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ ผมเห็นอยู่ตรงไหนนะผมรดน้ำมัน จะอยู่ตาม <coughs> ตามกิ่งนี่แหละครับทุกคนบางทีต้องต้องสังเกตนิดนึง เมื่อกี้สี่ อ๋อนู่นไง เนี่ยเขาอยู่ข้างหลังห้าหก อยู่ข้างหลังไอ้สองอันนั้นนะครับห้าหก หกหกฝักแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ย เจ็ดแปดเก้าอันยังเป็นอันเล็กๆอยู่นะครับ เจ็ดแปดเก้าจะอยู่นู่นน่ะ อาจจะย้อนแสงนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเห็นอยู่ในมุมนี้อันนึง นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ครับทุกคน นี่นี่ที่ผมจับอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยผมจับอยู่เนี่ย สิบอันนั้นกำลังงอกนะ สิบสิบเอ็ดสิบสอง ข้างบนอีก สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ฝั่งนู้น สิบแปด สิบเก้า ประมาณ สิบเก้า อันเท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็แตงกวาลูกที่สาม นี่ครับ ลูกเขาไม่ค่อยสวยครับทุกคน มันเป็นหงิกหงิกหงิกในนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็เอาเด็ดไปกินเล่น นี่ ถั่วฝักยาว โครงการหนึ่ง โครงการหนึ่งครับ ตอนแรก ตอนแรกใช้ว่าปลอดสารพิษ หลังๆมา ถอนปลอดสารพิษออกไปละ เพราะว่าพ่อเอายามาพ่น เพราะว่ามันมีแมลงศัตรูพืชขึ้นนะครับ พ่อก็เลยพ่น พวกอะไรนะ กำจัดแมลงนะครับ ก็เลยปลูกผักกินเองแล้วกันนะฮะ ตอนแรกว่าจะไม่ใช้เลย พ่อมาฉีดให้ครับ ไม่ได้บอกนะฮะ พ่อมาทำเองนะฮะ แก แกกลัวเราไม่ได้กิน เพราะว่า มันมีเพี้ยขึ้น แกบอกนะครับ มีเพี้ยขึ้น เมื่อกี้กิ่งที่หย่อนอยู่ไหนนะ เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อน ผมต้องเอาขึ้นข้างบนให้เขาไต่อยู่บนข้างนะครับทุกคน ต้องให้เขาไต่อยู่บนข้าง มันจะมีกิ่งหนึ่งที่หย่อนหย่อนนะ เดี๋ยวไปเอาข้างผักขึ้นก่อน ไม้มันงอนะครับ เวลา ปีนเข้าปีนออก ไม้ไผ่ที่เอามาทำข้างอ่ะมันงอ มันก็เลยปีนเข้าปีนออกยากนะครับ ตรงนี้ มันงอ อ่ะ อุ้ยทำไมมืดจัง ขอสรุปงานนะครับทุกคนนะก็ผักกำลังออกดีนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก็ ช่วงปีใหม่นะครับนะ แฟนแอดอดิศรกลับมานะครับแม่ยายกลับมาก็น่าจะ ได้กินแล้วละถั่วนะครับกำลังเป็นลูกละนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะอดิศรแฟมิลี่ครับวันนี้เราอัปเดต น้องๆหมอนทองนะครับไปแข่งที่สนามสุบินนะครับวันนี้ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็น่าจะขึ้นไลฟ์นะครับทุกคนเนี่ย ก็เดี๋ยวไป รอชมน้องๆหมอนทองกันนะครับเจอโรงเรียน เบน เบนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จำชื่อโรงเรียนไม่ได้ขออภัยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันในช่วง สิบสามนาฬิกานะครับ